สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะพบกับนุกอีกเช่นเคยนะคะ ก็มารีวิวอัปเดตรถสวยๆให้ลูกค้าดูกันนะคะ วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับรถที่จะมารีวิววันนี้นะคะเพิ่งหลุดจองมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะที่จะมารีวิวนะคะเป็น Isuzu D'max นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว Stealth โฉมปี สองพันสิบเก้า เกียร์แมนนวลนะคะ สี่ ประตู Hi-lander นะคะ สี่ ประตูยกสูงสีดำสวยดุแบบนี้นะคะ รุ่นนี้ขายดีมากๆ แล้วก็เข้ามาไวไปไวนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่รออยู่นะคะ ห้ามพลาดเลย สำหรับคันนี้นะคะ ในราคาเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รถใช้งานมือเดียว ไม่ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ นี่สนใจยังไงนะคะ เข้ามาดูรถและทดลองขับได้นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าประวัติดีนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันนะคะว่าสำหรับคันนี้นะคะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ คันนี้ก็จะได้ชุดแต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตมาด้วย ในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนป้ายใดทั้งสิ้นนะคะ ใครที่ชอบสีดำนะคะ คันนี้สวยจริงๆนะคะ มาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สีดำสวยๆเดิมๆนะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กอัลลอย สำหรับคันนี้นะคะแม็กจะได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ยางเนี่ยจะได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ นี่ สภาพรถก็สวยๆเดิมๆนะคะ ตัว Hi-lander นะคะ กระจกข้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมรอบคันพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะคะ กระจกเดิมทุกบานนะคะ กระจกก็จะมีในส่วนของโลโก้นะคะ อยู่ที่กระจกทุกบานเลยนะคะ การันตีว่ารถนะคะ ไม่มีการโดนเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ภายในกันเลยนะคะ สำหรับภายในรถนะคะ คันนี้เป็นสีทูโทนนะคะ คอนโซลรถก็จะเป็นสีสีดำได้เบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายแดงออกแนวสปอร์ตนะคะ สวยๆ รถไม่ช้ำนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รับสายโทรศัพท์เข้าออกเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะคะ พวงมาลัยไม่มีสึกหรอ เกียร์แมนนวลนะคะ แล้วก็ แอร์อนาล็อก ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดนะคะ คันนี้ก็จะมีในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนแท้โรงงานมาให้พร้อมเลย ตามคอนโซลรถนะคะ ก็ไม่มีช้ำไมล์ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อยเลย ตามหัวน็อตนะคะ ซอกประตูก็ไม่มีขยับนะคะ น็อตเดิมไม่มีขยับ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ใครที่ชอบสีดำนะคะคันนี้สวยจริงๆภายในก็เป็นประมาณนี้นะคะเบาะหนัง สวยๆเบาะหนังตัดด้วยด้ายแดงแบบนี้นะคะออกแนวสปอร์ต รถสวยขับดีแน่นอนนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถมาดูรถจริงมาทดลองขับได้นะคะ สีดำก็จะออกแนวแบบว่าสวยสวยดุนะคะใครที่ชอบสีนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน โลโก้รถมาครบหมดนะคะมีในส่วนของกล้องถอยมาให้พร้อม หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะราคานี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ เพิ่งหลุดจองมาสดๆร้อนๆนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะคะเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะสำหรับภายในรถนะคะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะรถสวยใหม่มากๆนะคะคันนี้หัวน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะคานหน้าเดิมน็อตไม่มีขยับเลย นี่ น่าใช้มากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะรอยมาร์คสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะตามเครื่องนะคะก็เดิมๆน็อตไม่มีขยับสักตัวเลย บาร์โค้ดจากโรงงานสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดคานหน้าเดิมนะคะ คานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ น็อตเดิมไม่มีขยับเพจรถ นี่ อยู่ครบสวยสมบูรณ์นะคะสำหรับคันนี้ ตามหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาหัวน็อตเดิมไม่มีขยับ ฝากระโปรงนะคะเดิมๆแผ่นกันความร้อนอยู่ครบรอยเม็ดอาร์ตนะคะเห็นชัดเจน สติกเกอร์โรงงานก็อยู่ครบหมดนะคะ นี่นะคะน็อตเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ มีระบบ เอ บี เอส มาให้พร้อมสำหรับคันนี้นะคะน่าใช้มากๆขับดีแน่นอนนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้ามาตรวจสอบได้เลยนะคะรถทุกคันเรามีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ นี่ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะอยากมาดูรถนะคะเข้ามาได้เลยนะคะที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะติดต่อหานุกได้เลยนะคะหรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะเบอร์นี้แอดไลน์ได้นะคะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะยังไงก็ขอฝากรถคันนี้ด้วยนะคะเข้ามาไวไปไวแน่นอนนะคะใครที่รออยู่นะคะรีบตัดสินใจด่วนๆเลยนะคะใครกลัวไม่ทันสามารถโอนจองล็อกรถก่อนได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะวันนี้ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ